ดิฉันจันยพรสงนอกนะคะเออเป็นอ่าอสมเป็นหมอตอกอยู่ที่นนเอออยู่ที่มะเกลือค่ะบ้านมะเกลือ
บ้านมะเกลือ
ค่ะ
โอเคครับ
ก็ทำมาสามปีกับสี่ปีแล้วค่ะ
อืมครับสามปีสี่ปี
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราอยู่บ้านมาตรงไหนอยู่ไกลอะไร สถานที่
สถานที่ใกล้สถานีรถไฟค่ะ
รถไฟบ้าน
ค่ะยูเทิร์นมะเกลือ
บ้านบ้านมะค่า
บ้านมะค่าค่ะติดกับบ้านมะค่า
อันนี้รถไฟมะค่าเนาะ
ค่ะ
มะมะค่านี่มะเกลือ
ค่ะ
ครับ อันนี้ยูเทิร์น
ค่ะติดยูเทิร์น
ไฟบ้านมะค่าโอเคครับ ครับ
ดีขึ้นหลายแล้ว
เนี่ยขยับลองขยับ
ตอนแรกแต่ทำแบบนี้ตอนยังไม่ได้มาที่มาแบบนั้นก็มันได้นิดเดียว
อืม
จริงๆที่มาก็บึ๊บแบบไม่ต้องเสียวไม่ต้องคัดอ่ะ
อันนี้เอาโอ้นี่ไปได้หลายจริงๆ
เออหลาย
ไปได้หลายกว่าเก่าหลายเนาะ
เออ
ดีขึ้นยกยกได้
ได้เออดีขึ้นนี่
ปวดปวดตรงไหล่อยู่ไหมปวดตรงนี้ไหม
เออตอนนี้น่ะมันจะเป็นตอนนอนนิดหน่อยแหละ
เอาเหรอดูว่าไปนอนน่ะมีอาการไหมถ้ายังไงก็มาซ้ำอีกเนาะ
เออ เออ
ทีนี้โอเค นวดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวกันหน่อย
ดีขึ้นเบาเอว จากที่เคยเจ็บน่ะ ก็หายเจ็บตรงนี้
หายเจ็บไปเลยเนาะ
หายเจ็บ
นั่งได้อะไรได้เนาะ
นั่งได้
อืม
ดีกว่าเก่า
หิวเก่าหลายเนาะ
อืม
จ้ะมันหายปวดหายตึง
หายปวดหายตึง
ตอกตรงก้นกบเรามันดีขึ้นเนาะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
ดีก็ทุกทีดอกแต่มันมันนั่งบ่ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะโอเคขอบคุณ
มันนั่งได้เลย
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
มีแรง
เป็นไงก้มได้แล้วเนาะ
เออกูมีแรงเลยนะ
ตอนแรกมันก้มไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ มันแข็ง
ปวดปวดหลังปวดเอวนะต้องเอวใช่ไหม
ตรงเอวตรงเอวก้นกุบ
อืม
อืม
ก็พยายามตอกให้ถ้าว่ากดนะมันจะไม่ค่อยถึง
อืม
ตอนนี้ก้มได้อะไรได้
ก้มได้แล้วอืม
พลิกตัวได้
ติดตัวได้แล้ว
โอเค โอเค เอี่ยวตัวลองเอี่ยวตัวดู
อืม
เดี๋ยวกลับไปบ้านมัน
อืม
ได้อยู่เนาะ
จ้ะได้เยอะ
โอเค ไปตอกแล้วมันก็เหมือนเหมือนเบาขึ้นนะเนาะ
จ้ะ
แต่นวดเฉยๆบางทีมันก็ช่วยพอได้ก็ได้เออตอนแรกตัวเองมาตัวเองปวดปวดเอวเนาะ
อืม จ้ะปวดเอว
ปวดเอวพลิกตะแคงคาง
โอเค
ไม่ได้
ทางขวาไม่ได้
มันเจ็บ
ได้ไม่เจ็บ
อืม
แต่
พอนวดต่อเสร็จแล้ว ดีขึ้นเนาะ
มัน อ่ามันเบา มันเบามันดีขึ้น
เบาอะ ตอนนี้พลิกตัวได้อะไรได้เนาะ
อ่า อ่าตอนนี้พลิกตัวได้แล้ว
ขยับได้
อ่าพอขยับได้แล้วอืม
อืม เออขอคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานเนาะ
จ้ะ
อืมค่ะ ใครเขาปวดเอวมากๆไงก็ให้มา มานวดเนาะมันจะได้ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่เดี๋ยวจะเก็บคลิปนี้ไว้เด้อ
อ่า จ้ะ
จ้าขออนุญาตดา
จ้ะ
มามันก็
มันก็ไม่ชา
ตอนที่พี่มาพี่ปวดข้างซ้ายนะคะขาข้างซ้าย
จ้ะข้างซ้าย
จากสะโพกลง
จากจากสะโพกลงมา
มึนชา
จ้ะ
จ้ะหลังจากนวดแล้วมีอาการดีขึ้นนะพี่ หลังจากนวดจากตอกแล้วเนี่ย
มันก็ดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่หายชา
ยังยังเหลือชาอยู่เนาะ
จ้ะ ยังหายชาอยู่
จ้ะ
แต่ไม่ไม่ชาเท่าตอนที่มา
จ้ะสามารถแบบยืดเหยียดได้ดีกว่าเก่านะ
จ้ะสามารถยืดเหยียดได้ดีกว่าเก่า
จ้ะ
หลังๆเนี่ยปกติผมจะคมได้ไม่มาก
จ้ะ
แต่ตอนนี้มันก็คมได้นั่น
จ้ะ
คมได้เยอะ
โอเค ถ้าเป็นยังไงก็มาอีกเนาะพี่เนาะพอนวดครั้งเดียวอยู่เลยเนาะ
จ้ะเราจะมาใหม่ จ้ะจ้ะครั้งเดียวอยู่เลย
จ้ะโอเค วันนี้น้องมาด้วยอาการปวดเอวเนาะที่นี่ก่อนก่อนนวดอ่ะ มันมันปวดมากใช่ไหม
ปวดมาก
ถ้าระดับสิบให้สิบคะแนนเลยเนาะ
ครับผม
หลังจากตอกจากนวดแล้ว อาการดีขึ้นนะ
ดีขึ้นครับ
เนาะหายเลยไหม
หาย
หายหายปวดเลยเนาะ
หายปวด
โอ้วันนี้หนุ่มเหนือมาเยือน โอเคอาสมปุค่ะ ขอบคุณค่ะเนาะก็ตอนแรกลุงแดงมานวด เรามีอาการยังไงนะลุง
เอ่อตอนที่ผมมานวดครั้งแรก อาการผมมันเปเอ่อปวดเสียวมึนชาครับ
อืม
ทีนี้ไปหลาย ๆ หมอแล้วทีนี้หมอไหนดี ผมก็ไป หมอไหนดีผมก็ไป ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจมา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 บีบมานวดกับหมอ หมอหมอยัดวันนี้เนาะก็หมอก็หมอมะค่าครับ คือหมอยัดนี่แหละครับ แกเห็นผมเดินกระเทกระเท ผมก็เลยลงมานวดดูสี่ห้าครั้งพวกนี้ที่โรคผมเสียวมึนชาที่ปวด ปวดเอวนี่มันเดี๋ยวนี้มันหายดีปกติครับ ผมก็ไม่รู้จะไปหาหมอไหนพอดีก็เห็นน้องทัก ผมก็เลยมา เห็นหมอทักผมก็เลยมา แต่เดี๋ยวนี้ผมดีขึ้นมากๆครับ ไม่มีเสียวไม่มีมึนไม่มีชาไม่มีปวด ทีแรกไปหาหมอโรงพยาบาลเขาบอกว่ากระดูกทับเส้นผมก็เลยไม่ไม่ไม่ตัดสินใจผ่าปรึกษาลูกแล้วกลัวจะพิการ ก็เลยมาหาหมอหมอบีบ คือผมกลัวเส้นเลือดมันจะอุดตัน เพราะผมทำงานไม่หยุดครับ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะลุงเนาะ
ตอนนี้ดีขึ้นมาก ๆ เลยครับ ถือว่าบุญวาสนาผมนะครับ ที่ได้เคยแต่ก่อนเคยได้ร่วมสร้างกันมา ถ้าผมไม่มีหมอยัดมาช่วยมาช่วย ผมบีบมาช่วยผมด้วยคงจะผมคงจะพิการครับ
ค่ะขอบคุณค่ะลุงจ้ะ
คิดยังไงถึงได้มา
อาจารย์นั่ง
โอเค อันนี้ก็เป็นเข้ามาปั๊บก็จะเหมือนเป็นครู
ค่ะ เป็นครูปู่ปู่ชีวกค่ะ
ครูที่เรา
ที่ท่านอ่าใช่รักษาเอ่อรักษาพระพุทธเจ้านะคะ
ที่เรา
เป็นบรมครูของการนวดไทยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เกี่ยวกับการนวด
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นปู่ชีวก ที่ท่านอ่า
อืม
ดูแลพระพุทธเจ้านะคะ ที่นวดให้พระพุทธเจ้าสมัย การตอกลานนาคือการตอกให้เส้นมันนุ่มกดกดริมแล้วก็ตอกเบาๆอะค่ะ
อืม
ไม่ใช่ความรุนแรงนะคะ
อ๋อ อ๋อ
จะเน้นความรุนแรงไม่ใช่เลย
อืม
จะจะจะกดริมแล้วก็ตอกเบาๆค่ะมันจะทำให้เส้นคนไข้นี่นิ่มลง
อืม
แล้วเราทำให้การกดของเราอะง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ
อืมเอาเขาตอกตอกน้ำน้ำหนา
หนู ตอกนำค่ะ หนูเคย
ตอกน้ำแล้วค่อยเอามือที่หลัง
ค่ะหนูเคยที่จะไม่ต่อคนไข้
ครับ
แต่คนไข้ทนไม่ไหว เวลาเราโค้ดเซ็นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ คนไข้จะไม่ไหว บางคนได้ยินเสียงในเฟซของหนูเขาจะกลัว แต่พอได้มาสัมภาษณ์เรา
อ๋อ
<laughs> เขาชอบบอกขอต่อก่อน
อ๋ออันนี้เป็นหลักการทฤษฎีเนาะ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจหลักการแล้วกัน
ทฤษฎีในการใช้การตอกเส้นมาร่วม
อืม
ที่จริงเป็นศาสตร์พื้นบ้าน เป็นทางเลือกสุดท้ายพูดง่ายๆค่ะอาจารย์ คือธรรมดาคนเราก็จะหาหมอก่อน
ใช่ใช่
ค่ะ แต่ที่นี่การนวดนะคะ มันจะนวดครั้งเดียวแล้วมันจะดีขึ้นเลยน้อย ค่ะมันจะต้องมีการนวดซ้ำครั้งที่สองค่ะแต่ทำแค่หลังเลิกงานใช่ไหมคะที่นี่ที่หนูโพสต์บอกก็คือ
อืม อืม
คนไหนที่เขาทุกข์อยู่นะคะอาจารย์
อืม
หนูเคยผ่านผ่านตัวหนูมาแล้วมันทรมาน หนูก็เลยจับตรงนี้ขึ้นมาทำ
ครับ อืม
ค่ะหนูทำได้เกือบสี่ปีแล้วค่ะตั้งแต่เรียนมาปีหกสอง
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็ทางอบจว่าจะมีจะมีเสริมนะคะบางทีเออผ่านจากอากาศเออเพจของอาจารย์ฝากบอก ถ้าเผื่อใครเขาใครเขาดูอยู่นะคะเผื่อเผื่อเนาะถ้าเขาดูอยู่ถ้าเขาสนับสนุนได้นะคะ
อืม อืม สนใจ อืม
ทางอบจบอกว่าจะมี อ่าตอกเส้นแบบแต่ก่อนคิดว่าเชิงลึก
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเชิงลึกแล้วค่ะ อันนี้คือเหมือนว่าต่อยอดนะคะ
อืม
พอมาช่วยเขาแล้วปากต่อปากคือเขาดีขึ้นเขาก็บอก
อืม
มันก็จะมีทั้งทางดีและไม่ดีในความคิดของเขาบางทีมันอาจจะเจ็บพอหนูต้องใช้กดจุดร่วมค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นใช้การนวด
อืม
ที่นี่คนที่เขาทุกข์เขาเจ็บอยู่แล้ว มันจะมันจะเจ็บ เจ็บแต่มันจะหายอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะเขาบางคนเขายกแขนไม่ขึ้น จะมีมีคลิปของของพี่เทพรินก็ดูขับเซนนะคะแกเดินจนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
หนูมาตอก แกบอกเอาไม่รู้ว่ายะทำหนูเจอแกอยู่ทำไม
อืม
หนูบอกพี่หนูขอลองไปตอกเส้นแล้วหนูทำให้อ่ะ
อืม อืม อืม
ตอนแรกแกไม่รู้เลยค่ะ มาสามทีแกยังทำคลิปให้หนูไว้อยู่ค่ะอาจารย์แต่วันหลังหนูส่งให้
อ๋อ แกดีแกดีขึ้นไหม
แกเดินได้ปอเลยค่ะเป็นอบตเก่าอยู่คุณจรุค่ะพี่แดง
อืม อืม
บอกชื่อได้อะไรได้เลยมันจะเป็นศาสตร์ทางเหนือ เป็นพื้นบ้านทางเหนือ
อืม อืม
แต่หนูน่ะคิดว่า ถ้ามันช่วยเขาได้นะเราก็ไม่จำเป็นต้องรับศาสตร์ของ
อืม
คนละคนลาเราทุกอย่างนะคะ
อืมอืมโอเค
อะไรที่มันดีเนาะค่ะ ที่เป็นศาสตร์พื้นบ้านหนูว่านำมาใช้มันก็น่าจะดีนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ที่ผ่านมาทั้งหมดนี่ประมาณมีคนมามารักษากับเรานับคนได้ไหม
เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ ตอนนี้หนูทำไม่ทัน
ถึง
แต่หนูมีแฟ้มค่ะ
เนี่ย อ๋อมีมีทะเบียน
ไม่หนูนะหนูจะทำไว้ของหนูแต่ก่อนหนูจะเก็บเคส
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้คือความรีบ หนูก็ตั้งใจจะเก็บ จะเก็บเพิ่ม
เป็นเป็นข้อมูล
ค่ะ หนูจะมีออกบูธออกบูธกับเพื่อนๆตามที่หนูส่งรูปให้อาจารย์เนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หนูก็จะทำไว้ของหนูค่ะ
อ๋อเป็นศาสตร์
เต็มแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึง
อันนี้อันนี้คือของคนที่เขามารักษาเรา
ใช่ค่ะ ก็หนูจะดูว่าเขามาก่อน ระดับความเจ็บปวดเขา
อยู่ระดับไหน
อยู่ระดับไหนพอนวดแล้ว
อ๋อเราเราเราวิเคราะห์ได้เลยเนี่ย
ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่า
อ๋อ
คนที่บอกเราได้ไม่ใช่ตัวเรานะคะ
อ๋อบอกเขาอ๋อ
คนไข้ คนที่เขามานวดเขาจะเป็นคนบอกเราเองว่าเขาดีระดับไหน เขาจะลองหนูเลยว่า
อืม
ตอนที่มาบางคนคลานมาใช่ไหมล่ะค่ะ
อืม
บางคนต้องหามมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาดูเขาเดินได้กลับบ้าน ก็ถือว่าเขาดีขึ้นถูกไหมคะอาจารย์
อืม อืมอืม
เราไม่จำเป็นต้องว่าต้องหายปวดไปหมด
อืม
มันไม่ใช่แล้วค่ะ สภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ข้อห้ามให้เขาอ่าน
อ่า
บางคนเป็นมะเร็งมาเราไม่บอกเราอะค่ะ เป็นเป็นแบบใช่ไหมคะเขาอยากหาย
มีอะไรเรื่องข้อห้าม
ใช่เขาอยากหายค่ะเป็นข้อห้าม
ข้อห้ามเช่นอะไร
ก็ควรระวังในการนวด แล้วเตือนตัวเองด้วยนะคะอาจารย์
เช่นโรคเอดส์วัณโรคอีสุกอีใส
ค่ะ เป็นโรคผิวหนังค่ะ
งูสวัสด ไม่เอาเนาะ
ค่ะ
มีไข้เกินสามสิบแปดจุดห้าก็ไม่ได้อักเสบบวมแดงก็ไม่เอาใช่ไหมกระดูกห้ากระดูกร้าวก็ยังก็ที่ยังไม่ติด
ค่ะพยายาม ค่ะ ไม่อะค่ะอุบัติเหตุ
อันนี้ห้ามห้ามนวดเนาะอ๋อ
ค่ะค่ะห้ามนวดแล้วก็มีข้อควรระวังในคน
หลังอุบัติเหตุต่างๆก็ควรระวังอีกมาก
ค่ะหนูก็จะติดไว้บางทีบางคนก็มาเห็น
สตรีมีครรภ์โรคประจำตัวบางอย่าง
ค่ะ
ใส่ว่าเทียมก็ไม่ได้ เนาะ
โรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังค่ะอาจารย์
เออ เอามีไวไฟให้ด้วย <laughs> ใครมามานั่งพาลูกพาหลานมา
ของเข้าบ้านค่ะ บางคนก็มาเต็มอะค่ะอาจารย์บางทีมายังยังหมอกบมาค่ะ
มาส่ง เออ
แกมาสี่ห้าคนนะวันนั้น
หมอกบมาเนี่ย
ค่ะ หมอกบมา
หมอกบอยู่ก็ไหน อยู่ดอนหวาย
อยู่บันบิงหรืออยู่ไหนที่ทำแหนน่ะแหนแดงนะคะลูกศิษย์อาจารย์ละมั้งค่ะ
อ๋อเออ นี่ <laughs> รู้จักอีก
ค่ะลูกศิษย์อาจารย์ แต่ว่าก็สนิทกันอยู่ค่ะ
โอเค
พอดีแกมาค่ะ
อันนี้เป็นคนบ้านอยู่ก็ไหน บ้าน
บ้านจริงๆหนูอยู่มะค่าค่ะ
อยู่มะค่า แต่ข้ามทางรถไฟก็มาก็เป็นมะเขือ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หรือมะค่า
หนูมาอยู่สวนมาอยู่บ้านสวนค่ะ
นี่อยู่มะเกลือ อ่ะบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ค่ะ หลังเนี้ยค่ะเป็นค่ะ
อ๋อนี่ อันนี้บ้านเจ้าของ
ค่ะ
ติดกัน อันนี้เราเดี๋ยวมาดูข้างนอกนี่
ค่ะ
อันนี้เราก็ เอ๊ะเห็นสงสัยแต่ในป้าย อันนี้อะไรนะ ลองอ่านให้ฟังหน่อยคือตัวนี้
อ๋อ อันนี้ป้ายก็คือป้ายของอาจารย์หนูที่ที่แกสอนที่ท่านสอนท่านอาจารย์นุ่นค่ะ
ท่านท่านชื่ออะไรท่านชื่อ อาจารย์นุ่น อันนี้ภาษาอะไรเนี่ย
ค่ะ ภาษาทางเหนือนะคะ
ภาษาล้านนา
ค่ะล้านนาบุมพยาตอกเส้นค่ะ
ภาษาไทยใหญ่เนาะ เนาะ ภาษาไทยใหญ่
ค่ะท่าน
อ่านว่ายังไงครับ
บุ๋มพยาตอกเส้นนะ
บุ๋มพยา
ค่ะประมาณ ค่ะหนูก็ว่าไม่ผิดนะคะ
บุ๋มบุ๋ม บุ๋มพยาตอกเส้น
ค่ะ
อ๋อยอหญิงเนาะ
ค่ะ
อ๋อบุ๋มพยา ชื่อบุ๋มเนี่ย
ก็ ชื่อชื่อนุ่นค่ะ อาจารย์นุ่น
อันนั้นน่ะ บุ๋มอะคืออะไร
อืมหนูเป็นทางเหนือหนูไม่ได้ถามอาจารย์นะคะแต่
บุ๋มก็แปลว่า
มันเป็นโลโก้ของอาจารย์เลยนะคะ
อ๋อ
อาจารย์เขาก็ ตอนแรกหนูจะถามแล้วว่าอาจารย์จะให้หนูมาติดมันใช่ไหมคะคนจะให้โลโก้คนมันก็ต้องมั่นใจในตัวเราอะค่ะ
อืม อืม
แกบอกว่าทำไป ให้
อ่ามาตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าติดต่อสนใจเบอร์อะไรครับ
ค่ะสนใจก็เบอร์โทรเลยค่ะ ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าสี่หกศูนย์สองสองค่ะ หนูไม่เคยเปลี่ยนเบอร์ค่ะ
มีเบอร์เดียว
เบอร์เดียวไม่เคยเปลี่ยนเบอร์ตลอดชีวิตค่ะ
ตลอดชีวิต นี่ครับอันนี้เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูติดตามการการนวดอะไรครับอันนี้คือมาอ่ามาขอความรู้เรื่องหลักการทฤษฎีในการนวด อะไรกันตอกเส้นนะ
ค่ะ พื้นบ้าน
โคราชเรามีหลายไหม
เป็นศาสตร์พื้นบ้าน ตอกเส้นเอ่อจะเป็นของอบจที่เขาจะติดต่อประสานงานนะคะ
อื
ก็จะมีกลุ่มตอกเส้นของโคราชค่ะแต่ถ้าถ้ามี
ม ก็ก็มีต่างหากอีกใช่ไหมเราอยู่ในกลุ่มเขาใช่ไหม
จะ หนูอยู่ในกลุ่มของเขาค่ะแล้วที่นี่ถ้ามีงานหรืออะไร
อืม
เขาก็จะเอ่อส่งแนะนำว่าเออเนี่ยมีพี่คนนี้นะทำอยู่แถวนี้พี่อยู่ใกล้ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเครือข่ายนะคะ
มา อ๋อ
ทุกอำเภอ เกือบทุกอำเภอแล้วค่ะในจังหวัดนครราชสีมาที่อบจเขาสนับสนุนนะคะค่ะ
ครับ แน่นอนโอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปตอกเสียงกันเลยครับไปเลยครับ
ค่ะโอเคค่ะ